เอาละครับผมกล่าวสวัสดีฮะวันนี้กับผมขบัดกับช่องโฟนเกมอีกเช่นเคย วันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Halloween นะฮะโอ้แน่นอนเสียว่าเดือนนี้เดือนอะไรฮะเดือนตุลาแล้วมันมีอีเวนต์อะไรฮะ Halloween นั่นเองเฮียถ้าเราไม่เล่นเกมผีที่มันเกี่ยวกับเรื่อง Halloween เนี่ยมันจะเป็นคืน Halloween ได้ไงแหละครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราเรียนมาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Halloween ตรงตัวเลยเนาะซึ่งเป็นเกมที่เกี่ยวกับฆาตกรที่มีชื่อว่าไมเคิล ไมเยอร์ฮะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นยังไงเนี่ยเราเข้าไปดูกันดีกว่าครับผม อ๋อเกมภาค2 Halloween Asylum ออกมาแล้วดูตรงนี้ได้เลยนะ โอเคฮะคุณเล่นภาคแรกก่อนแล้วกัน มา เรามาดูกันซุโอ้ นี่ไง เอ๊ะมึงยังอยู่อย่างนี้ได้เหรอ เราเป็นใครฮะ เฮ้ย อ๋อ เราเป็นอีเมลที่เดือกมาเมื่อกี้แน่ๆเลยนะลูกเรา ใช่ไหม อ๋อ ใช่จริงด้วย <laughs> กูขอไปดูก่อนดิ เออ ไม่มีอะไรเนาะ โทรศัพท์มาครับแป๊บนึงแป๊บนึง เราอะไรวะเนี่ยข้างล่างซ้ายล่างซ้ายมีปืนด้วยเหรอ คือสามารถเก็บปืนได้เหรอ โอเคฮะกำลังจัดงานที่เทศกาล Halloween กันอยู่เลย โทรศัพท์โทรมา อาจเป็นพ่อก็ได้มั้งเออคิดในแง่ดีอ่ะ
Go, residents.
โอ้ชิบหายแล้วไม่มีซับไตเติลแป๊บนึง ก็เสียง ใครหายใจ เดี๋ยวนะมันไม่เปิดซับหรอ เดี๋ยว อะ นี่ผมกด stop คือเกมมันก็ยัง run อยู่หรอ ทำไม quest มันเปลี่ยนอะหรือว่าเมื่อกี้ผมตาฝาด ไม่มีซับหรอ แล้วกูไม่รู้เลยใครโทรมาเมื่อกี้นี้ โอเคฮะพาทีมทอมมี่ไปนอน ฮัลโหลไอ้ทอมมี่อุ้ยโอ้โหรูปแบบหัวบากเท่ชิบหายทอมมี่ ได้เวลานอนแล้วลูกนะโอเคเฮ้ยทำไมเชื่อฟังจังล่ะปิดทีวีก่อนแล้วกัน ไปนอนนี่หนู ไปปิดหน้าต่างโอเค คือ Halloween คือถึงจะเป็น ทิมมี่แหละทิมมี่เข้าบ้านแหละเออ โอ้โหเสียงมันดังยังล่ะ ดังยังมาชั้นล่างเลยเหรอเฮ้ย อ๋อ โอ้ปิดม่านได้ไหมเช็คให้เรียบร้อย ตรงนี้ล็อกแล้วโอเค แต่ก็ยังไม่หมดนะถ้ามันเหลืออีกเหรอเหลือตรงไหนวะเนี่ย ถ้าเป็นไมเคิล ไมเยอร์ตอนมันมามันต้องมีเสียงเลยดิ อย่างธีมประจำตัวมันไง เฮียกูเล่น Dead by จนหลอนแล้วเนี่ย คือเพื่อนแม่งพากูเล่น Dead by จนกูหลอนแล้ว บอกว่าให้ปิดหน้าต่างอ๋อข้างบน เรียบร้อยฮะ จิมมี่เข้าห้องไหนนี่เป็นห้องนี้มะ ล็อกไปแล้วอ้าวอ๋อทอมมี่ กว่าเป็นทิมมี่ตลอดเลยเนี่ยไอสัตว์ เฮ้ย หนูชอบดูอะไรด้วยเนี่ย Amazing Amazing จริงๆด้วย โอเค อันนี้ปิดแล้วนะ โอ้ยเฮีย หัวถึงหมอนแล้วหลับปุ๋ยเลยเหรอน้องเอ้ยลูก โอเค เด็กเชื่อฟังง่ายอย่างนี้วะเนี่ย เราควรจะไปไหนอะ ล็อกทุกห้องเลย โอ้ อะไรวะ เดี๋ยวเมื่อกี้มันชะงักอะไรอะ วัด ล็อก มันไม่มี object ขึ้นแล้วสังงั้นก็แสดงว่าเดินหาของได้เหรอ หนึ่ง กูพลาดตอนช่วงฟังโทรศัพท์อันแรกไปเลยเนี่ย โอ้ย ไม่คงไม่อยู่ โอ้ shit bro โอ้โหแล้วทำไมเกมนี้มันวิ่งแล้วมันแปลกๆกันเลยวะเนี่ยอุ้ย Restore the power for the basement ฮะ เดี๋ยว ให้กูทำยังไงเนี่ยไฟก็ไม่มี เดี๋ยวนะมันต้องมีไฟฉายหรืออะไรหรือเปล่าวะ F ไม่ได้ เฮ้ยโอ้โหกูไม่เห็นเชี่ยอะไรเลย เดี๋ยวก่อน อ๋อนี่ basement room เฮ้ย เห็นเชี่ยเลยวะ เอ้า ลูกกูไปไหน basement อยู่ไหนวะ โอ้โหกูยังไม่เห็น ลักษณะบ้านเลยอะ อ้าว จิมมี่มาไงเนี่ย อยู่ก็วิ่งมาจ้าเอ๋แม่เฉยเลย พาทิมมี่ไปแอบก่อนฮะ เฮ้ยทำไมกูไปไม่ได้ แปลก แอบอยู่ไหนวะลูกตรงนี้เหรอ โอเค อย่าออกมานะแอบอยู่นี่นะ ปิดไว้ basement room คือ ยังไม่เห็นลักษณะบ้านเลยอ่ะมัน หรือว่าต้องออกไปข้างนอก ใช่ไม่ใช่อ๋อข้างหลังแน่เลย ไฟมันลักษณะมันดูยากอ้าวไม่ใช่วะ เอ๊ะ basement where the fuck เราต้องหากุญแจ แกจุนกุญแจ แจตรงนี้แน่เลยตรงฟักทองข้างล่างใช่ไหมมันเป็นแสงไฟอ่ะ เห็นมี อ๋อนี่ แย่คุณได้กุญแจมาแล้ว ห้องนี้แน่นอนฮะ เอ้า part 1 to 4อ๋อ ต้องถือกุญแจด้วยเหรอเดี๋ยวก่อนนะ ประตูที่มันไม่เกี่ยวมันไม่ใช่กุญแจตรงห้องนี้ดีหว่าเอ้า เหรออ๋อเดี๋ยวกุญแจทั้ง4อันเลยเหรอ แอม โอเค ถ้างั้นไปอันนี้เป็นกุญแจนี่เป็นห้องข้างบนห้องไหนสักห้องหนึ่งแน่เลย ได้แล้ว โอ้โหเปิดไปห้องนี้พี่เอากุญแจแล้วก็ไขห้องหนึ่งนี่เหรอเดี๋ยวก่อนนะไม่ใช่โอเคมันต้องไปห้องข้างล่างแล้วแหละ กูโดดลงมา <laughs> จากราวบันไดแล้วโดดลงมาเลยนะรีบจัดเอ้า ก็ยังไม่ใช่ เอาเล่นปะเนี่ยหรือข้างนอก อ้าวเฮ้ย แล้วมันเหลือห้องไหนวะเนี่ยเราจะแอบได้ด้วยเหรอ แต่กูไม่แอบไอ้ที่มันแค่เก็บปืนได้ขนาดนี้กูไฟอย่างเดียวกูไฟ ไม่ได้ ไม่ได้ มี่ทอมมี่ลูก อันนี้กุญแจห้องอะไรหนูรู้ไหมเนี่ยลูก แม่จนปัญญาแล้วลูกเอ้ย โอ้นี่ไงกุญแจ แกจุนกุญแจ ออกมานอกบ้านเลยเหรอ โดนจับหักคอแน่มึง จิ้มแจ่ว อันนี้ฮะ basement เอ้ยไม่ใช่power ใช่เหรออันนี้ใช่ไหมเนี่ย โอเคกูว่าใช่แหละ นั่นไง ให้เวลาตรานสถานเรียน เปิดไฟติดแล้ว เออมันดูไม่ โอเคอ้า ไม่ขึ้น อย่าไปดิอย่าไปดู ปิดไฟ Try to hold your bed with อันนี้คือกูโฮใช่ไหมเนี่ย จะทำร้ายกันเลยเมเคิลเอ้ยคนเราทำไมต้องเป็นกูด้วยเนี่ยในประชากรกว่า10 ล้านคน100 ล้านคนเนี่ย มันมีปัญหาอะไรกับกูไหมเนี่ย มันไปแล้วแต่ว่าทิมมี่อ่ะเอ้ยทอมมี่อ่ะ ว่าเป็นทิมมี่ตลอดเลยนี่กู รักลูกจริงไหมเนี่ยกูลืมชื่อลูกตลอดเลย ผมสามารถย่อได้ใช่ไหม ย่อตามตูดไปแล้วแหละ คิวไมเคิลเมเยอร์ มันฆ่าได้เหรอ โอ้ยเย็ดเกือบแล้ว มันเดินแบบสำรวจบ้านอะ มันดูโง่ๆเนาะ <laughs> มันเดินดูโง่ๆ ขึ้นไปชั้น2ใช่ไหม เหี้ยแล้วไง ผมต้องหาปืนฮะแต่ปืนกูอยู่ไหนวะ ขึ้น โอ้เชิดไม่เห็นกูแล้ว ชิบหาย ชิบหาย ไม่มีปืนเลย โอเค หาปืนว่ะ ไม่รู้ว่าเปิดผิดไฟมันว้ายจิบหาย มามึงมา โอ้เดิน slow motion แล้วด้วย ปิดประตูอัดหน้าแม่งเลย <laughs> มันเปิดได้โอเคมันฉลาด มาวะมาวะ เอ้า มันจะ speedrun speedrun โอ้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  my god โอ้ my god ไปหาลูกก่อนกูไปหาปืนก่อน ปืนมันควรจะอยู่ชั้นบนใช่ไหม ใช่แหละ ห้องพวกนี้มันล็อกอะ ทอมมี่ บอกแม่ทีว่าลูกมีปืน เฮ้ยอะไรดิเลือดเอาเลือดกู นี่แล้วมันจะตามรอยเลือดมาได้ใช่ไหมเนี่ย ก็ไม่ต่างเลยการที่กูลากมันมาฆ่าลูกเลยดิ หายแล้ว อ๋อมันตามรอยเลือดมาจริงด้วย จริงด้วย ไม่เห็นใช่ไหม อาฮาคุตะอา คือมันอยู่ไหนวะ มึงโง่ขนาดนั้นใช่ไหมไมเคิลมึงแค่เล่นกับกูใช่ไหมมึงคงไม่โง่ขนาดนั้นหรอกมึงแค่เล่นกับเหยื่อเฉยๆเหมือนกับทุกครั้ง ที่มึงทำ กูรู้ไอ้เชี่ยมึงไม่โง่ขนาดนั้นหรอก ไมเคิลเอ้ย อะไรอะไรอะไร ฮะ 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 กูแค่ เปิดไฟนิดเดียว โอเคมึงไม่โง่จริงด้วย เอ้าเฮ้ย อยู่ๆมึงโผล่มางั้นเลยเหรอ What <laughs> เกม bug what the fuck bro เกมไม่อย่างบั๊กเลย <laughs> คิวเมเคิลเมเยอร์โอเคกูรู้ กูฆ่ามันไงอะ ยังไม่เลย ก็ไปหลบตรงนี้ก่อน มันได้ไหมเนี่ยมันเลือดไหลแล้วอะ น่าจะตามเลือดเข้ามาแน่เลย โอเค หายใจหายใจ ขอบคุณลมหายใจฮะขอบคุณลมหายใจ ปลอดภัย คือแม้ว่าเลือดจะไหลอาบแบบเต็มทางแต่มึงก็ไม่รู้ถ้ากูไม่หายใจใช่ไหม คือตาบอดอย่างนี้เหรอแต่ว่าเห็นแบบได้กลิ่นลมหายใจหรือว่าเห็นลมหายใจ หลอนได้ไอ้เหี้ยเอ้ยเมายา โอเคผมโหจนหน้ามืดแล้วโหจนแบบไม่มีที่โหแล้วอะ ฮะฮะฮะ แค่เอาไฟฉายขึ้นมามันก็เห็นแล้วเหรอ ของจริงไหมเนี่ย ของจริงเหรอ โอ้โหของจริงกูแค่ยกไฟฉายขึ้นมาอย่างนี้คือมึงรู้เลย คือ แม้ว่าข้างในนี้มันจะมีไฟกระพริบอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้ามึงเห็นแบบเสียงไฟที่มันแบบแปลกๆได้ลอยขึ้นมาคือมึงก็รู้ใช่ไหมว้าว Amazing โอ้ โอ้ เฮ้ย เชี่ยกุญแจ โอ้โหกูเพิ่งเห็น เอ็ดแม่ คือมันต้องดูแบบดีๆจริงๆเลยถึงจะเห็นนะไม่งั้นคือมึงก็พลาดอ่ะ แจหนึ่งฮะ ที่เรายังไม่เคยเจอตอนนี้คือกุญแจ3ซึ่งเป็นคนอยู่ในห้องที่มันมีกุญแจหนึ่งนี่แหละมาต้องรอผีก่อนนะอันดับแรก มาเลยมาเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเปิดปิดไฟโชว์เลยเนี่ยฮะ จะวิ่งตามเลือดผมมาได้จริงปะไม่น่าใช่เนาะ คือถ้าใช่มึงจะจ่ามากเลยอะเลือดอะ สเต็ปเดิมฮะคือต้องหาจุดล่อแล้วก็ เงี้ยเงี้ยไม่โดนไม่โดน ประตู ประตู โอเคต้องหาห้องที่มีปืนแล้ว หนึ่ง ไม่ใช่ อยู่บนหน้าประตูหน้าบ้านโอเค ห้องนี้เนี่ยต้องมีปืนนี่กูเจอแล้ว แต่ว่า <coughs> what นั่นคือวิธีถือปืนมึงเหรอ ผมบอกแล้วเดี๋ยวไม่มีทางตายอ่ะ เฮ้ยที่แอบที่แอบที่แอบ อ้า ยา อย่าเข้ามา ไม่มีใครอยู่ในนี้ วาย วายเป็ดไม่เคยกูยิงหัวมึงแน่เลยมึงเข้ามา ไปหนึ่งไปหนึ่งจีปืนขึ้นมาเอาปืนขึ้นมา เปี้ยว ตาย อ๋อมันคือ magazine ตรงนั้นกู reload นะ หนึ่ง เก็บปืนเอ้า ที่เก็บปืนหายอ๋อมึงสุ่ม อย่างนี้เลยเหรอมึงมามึงขึ้นมา กูรู้วิธี reload ปืนแล้ว มึงเข้ามา ต้องหาพื้นที่ในการยิงด้วยฮะ ปิ้ว เป้ว เป้วแล้วหัวมึงโยกตามกระสุนเป้วเป้วอ้าวตาย อ้าวเฮ้ยตายกันเย็นอะเป้ว เป้วกระสุนกูหมดแล้วมึงยังไม่ตายอีกเหรอ แอบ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  เฮ้ย มันคงจะไม่เนียนหรอกไอ้เหี้ยกู กูตายไอ้เหี้ย มันชอบส่งที่อยู่มากเลย โอ้ว่าต้องมีอีกอันได้เลยเว้ย magazine อะไม่งั้นไม่พอ เปิดทีวีก่อนแล้วกันนะ เราหนีจะหนีง่ายๆ ไปละไปละผมไม่อยู่รอดูฮะผมอยู่รอดู อยู่รอดู กูรู้อยู่แล้วว่ามันจะฟื้นรอบแน่นอนเปรต ต้องมี magazine แถวนี้อันดิวะ ผมพลาดหาอะไรไปตรงไหนวะเนี่ย แม่งลงมาแล้วชิบหายแล้ว ต้องมีดิ แม่งเดินขาเป๋มาเลย มาเรามาเล่นจูกันสักหน่อยไหมไมเคิล ไมเยอร์ ขอยิงหัวมึงสองแล้วกัน เฮ้ยไม่โดนไม่ อ๋อนั่น what ทำไมตอนแรกกูไม่เห็น มึงมา มึงมา โอ้โหเดินเป๋มา เดินเป๋ เออ ไม่ตายให้มันรู้ไปว่ารอบเนี้ย กูไม่ไว้ใจกูไว้ใจ เสียงว่าตำรวจมา ตำรวจ ตำรวจ ไอ้เหี้ยนี่มันฆาตกรโรคจิตวันนี้เดี๋ยวเราไปหาลูกก่อนเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไม่วิ่งไม่สนลูกเลยอ่ะ อ๋อว่าไงหนูทอมมี่ไปข้างล่างกับแม่ไป ไปเร็ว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  ตำรวจ ตัวล็อก โอเคฮะ จบไปแล้วครับผมก็โอเคโอ้โห เล่นยิงไป2แม็กไม่ตายนี่มันอึดจริงๆเลยแล้วยิงเข้าหัวเลยนะแต่นั่นแหละฮะไมเคิล ไมเยอร์จริงๆมันตายได้ด้วยเหรอวะผมไม่รู้เหมือนกันนะคือในหนังหรือว่าในเกมของต้นฉบับของมันคือมันมีตายไหม <laughs> แต่ไม่เป็นไรเขาก็มาตายหายตอนนี้แล้วก็ครอบครัวปลอดภัยทอมมี่มีความสุข เย้ ก็โอเคสำหรับวันนี้เกมของ Halloween ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฮะ แล้วก็ในภาค2เลยเนาะเราค่อยมาต่อกันในภาค2ครับเป็นภาคของ Asylum นี่นะก็คือโรงพยาบาลบ้า โรงพยาบาลเฉยๆ เออสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกับเกมของ Halloween สำหรับคนที่อยากลองเล่นดูก็เล่นในคลิปเลยฮะ เฮ้ยบ๊ายบาย พูดเยอะชิบหาย
I ain't your average sicko. I'm dead, just like disco. My bank account is 0, 0, 0. Oh no, I think I need a hero. I don't have no ego, 'cause I'm spinning out now.